สวัสดีค่ะ เช้านี้จะทำตำมะเขือ มะเขือยาวหรือว่าซุปมะเขือนะคะ มะเขือยาวย่างเสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะตำทำซุปมะเขือใส่ปลาดุกนะคะปลาดุกย่าง มีน้ำปลารสดีใส่ปลาร้าและนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลย ใส่ปลาทูปลาดุกย่าง แกะเรียบร้อยแล้ว มาผัด ถ้าคนไหน บ่ชอบผัดก็บ่ต้องเอามาผัดนะคะกินแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้า บางคนที่ชอบกินผัดก็เอามาผัด อีกทีหนึ่งก็จะดี ถ้ามาผัดอีกทีเราก็จะเก็บไว้ได้ ถึงกลางวัน หรือถึง เราทำตอนเย็นหรือถ้าเรากินมาหมดเราก็เก็บไว้ได้ถึงตอนเย็น แบบที่มันมีเนื้อหมูกะ เอาเนื้อหมูมาผัดด้วยก็ได้นะคะ ใส่หมูผัดไปด้วย ถ้าทางเหนือเขาก็จะใส่ใบแมงลักแต่นี่มันใบแมงลักบะหมี่ก็จะใส่ ต้นหอมผักชีแทนค่ะ นี่ค่ะ เขือยาวหรือซุปมะเขือนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆมาค่ะ สวัสดีค่ะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าน้องคุณปาทำด้วยนะคะ